ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้งโค้งปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะโกโก้กูก้นกูดีกูตั้งตะมอตั้งแสงค่ะ เมื่อในเป็นวันที่สิบหกเดือนธันวาคมที่เก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดในตอนรายการเสียงข่าวโตเมืองเฮาค่ะในวันเมื่อใน เลยหางแห่นข่าวเงาละลายโหดีๆมาเปิ้นเผาลานในปันพี่น้องเฮาในค่ะอ้อ อ่อนตั้งสุดในเตอ่อนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาเงาลายตีตั้งปอดเวงตาขี้เล็กว่าจังหนังในเนี่ยค่ะเนาะ อ้อค่ะข่าวเงาโหในกอเตเลยว่าเป็นข่าวเงาตีอันตึกออกมาเมื่อไกลในก้อยเนี่ยค่ะอ้อเป็นลอง เตเลยว่าจังหือลองพิษหม้อเฮ็ดให้กันว่าจังหนังในเนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะถ่อมกันอยู่ที่เลยตั้งไหลตรงตักมาลายปึดเอ่อตรงตักมาลายปันเอ็นปันแห้งมาลายอยู่เนี่ยค่ะเฮาค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาโหในค่ะเอากองยื้อกันในกลางเว้งตาเคเล็กโอ้ลูกตายสองก่อมาเจ็บหนึ่งก่อในค่ะว่าได้ เปิงเป็นในเป็นเมื่อในกำเหลียวค่ะวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดข้าวยามไว้วันหมอกหนึ่งโมงครึ่งตีเซนตั้งกาดอาขา ปอกเว้งแก้วเว้งตาขี้เล็กนั้นมีลองเถียงความพิษหม้อกันเสียวแลเอากองยื้อใส่กันแลสองก้อลูกตายเสหมาเจ็บหนึ่งก้อว่าไหน ข่าวตาขี้เล็กขนอเตรียมออกกว่าว่า เขาพิษหม้อกันเกี่ยวกับเลยลองซื้อขายตีลิ้นก็อันเอากองยื้อนั่นเป็นก้นขายปันตีลิ้น อันย่ายื้อเสลูกตายกว่านั้นซ้ำจื้อห้องว่าต้าแง่อายุไลสามสิบสามปีแล แม่จี้อายุสามสิบเจ็ดปี อันเติมหมาเจ็บนั่นซ้ำเป็นนายวินเติงยาตีตินไหนคะอ๋อ ก้นหิมห้อมลันในว่าเติงยาหมากกองนั่น จื้ออันเติงยาหมากกองนั่นเป็นก้นเหตุการณ์เปิ้นก้อยอำใจว่าเป็นเจ้าของตีลิ้นก้นขายตีลิ้นนั่นใจลำเสียวแลยื้อลงกว่าโกฮุโกตั้งแลจังเติ้งยาเขา จอมตั้งกอจากหมากกองจำป้อหมักเมือลงกว่าเซงวันในออ ในข่าวลาดว่าตีตาคีเล็กในผู้ก้อนเจตอนกูสืบกูปานอ่อนกันแจกนางลิ้นเฮ็ดเป็นลอกเสียวและขายกินไผมันย้อนเปิ้นไหนแลตีเว้งตาคีเล็กในอมุคดีอันเกี่ยวกับเลยลองซิมตีลิ้นลองซื้อขายตีลิ้นในมีนำแน่นในออ เมื่อไปมีลองยื้อกันในกอก้นซื้อตีลินเขาย่าเปิ้นหลอกเงิดไว้ ก้น ป่นมาเมื่อปีสองพันสิบสองก็ยามมีลองยื้อกันตายปอกนึงว่าจังหนังไหนไหนค่ะ อ๋อค่ะในก็เตเลยว่าเปิงเป็นในวันเมื่อในก้อยในค่ะเนาะมีลองปึดยื้อกันในคณะถึงตีปอมีคนไหลลูกตายในค่ะเนาะ อ๋อค่ะเตเลยว่าพิษหม้อกันเกี่ยวเลยลองซื้อขายตีลิ้นว่าก็อันเอากองยื้อนั่นเป็นก้นขายปันตีลิ้นในว่าเนาะ อันย่ายื้อเสลูกตายกว่านั้นซ้ำ จื้อห้องว่าต้าแง่อายุสามสิบสามปีแลแม่จี้อายุสามสิบเจ็ดปีอันเตอร์มาเจ็บซ้ำเป็นนายวินในอ๋อ อ๋อค่ะเป็นไว้จังไหนคะเนาะข้อมูลอันในเลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าว เงาหางเสียงใต้ออกไว้ค่ะ อ๋อค่ะลูกดีในเสกำในเทออนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวงาโหในค่ะเนาะมาด้วยเงาลายตีตั้งปอดเว้งเกียกเมอีกนึงค่ะ ก้นเกียกเมเหยียบย่าหมาสองก่อพ้องกว่าโซนว่าจังไหน เมื่อวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดข้าวย่ามกลางไหนก้นวานฮู้กอดเอิงฮู้กอดจะเว้งเกียกเมสองก่อเหยียบย่าหมากฟังลิ้นหมาเจ็บเหลือแห้งวันในออ ก้นเหยียบหมากสองก้อนในเป็นก้นวานฮู้กอดหนังกันก้อนนึงเป็นโพใจอายุหกสิบปีเหยียบหญ้าพ่องกว่าสนแทงก้อนนึงซ้ำเป็นผู้ยิ่งอายุสี่สิบปีเหยียบหญ้าหมากพ่องกว่าหาโว ดีเอิงฮู้กวาดในค่ะ เมื่อป่นมาก็มีปังตึกซึกเสือให้ในนั้นขนาดเนาะเฮ็ดให้หมากลงตกใส่เฮิรนก้นวานก้นวานหมาเจ็บจอมสองก่อวานไหนคะอ๋อ ยื่นเปิดปัญหาจะมีกองกลางหนังกันปึดยื้อกันเสียวและในข้าวตั้งเกาเหลินในปีสองพันยี่สิบเอ็ดใน ดีเจเว้งเกียกเมค่ะก้นวานเหยียบย่าหมักแมงฟังเลนมีสิบก่ออันตายย้อนซะมีหนึ่งก่อเลยโหหนังไหนข้อมูลอันในเลยปึงอิงเอามาตีห้องการข่าวผู้ดอยฮอกค่ะ ลูกดีเนเสียวและกำในเตอ่อนปีนอค่ะมาถ่อมด้วยเงาลายตีตั้งเว้งปางลงค่ะเนาะเว้งเสาหินไหนค่ะนะ ซึ่งมาติ้งยอบก้นหนุ่มปางลงหาก็ยังอำไปปล่อยพันคืน ป่นมาเมื่อวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดข้าวยามหกค่ำมหกโมงครึ่งนั้นของสีซึกมานตาบคามายาหาหนึ่งสาม อันตั้งเก็กไว้ดีฝ่ายตั้งห้องตั้งเข้าเว้งปังลงตีนาจันจอมติ้งยอบก้นหนุ่มเว้งปังลงไว้หาก่อว่าไหนก้นปังลงก้นนึงลาติผู้ต่อยฮอกว่าเขาว่าก้นหนุ่มเจ้อนั่นเอาโฟนเสียวและถ่ายวิดีโอตีเกกเขาในเสเขาติ้งยอบในว่าลองในใจเต้อยู่หือ อ่ำใจอันว่านั่นแด้ป้อไปไลกว่าทบเขาเสถามลองตั้งมั่นในแด้ตีไปจางฮู้ว่าไหนคะอ๋อ ก้นหนุ่มหาก็อันถูกซึกมานค่ามายาหาหนึ่งสามติงยอบไว้นั่นเป็นก้นหนุ่มเว้งปังลงปอกหนึ่งสี่ก่อปอกสี่หนึ่งก่อนะคะ ไว้หลังเสียซึ่งมาติ้งยอบเขากว่าเย้านั่นใจยาผ่านไล่คากอ จอบด้วยปืนเขาว่าจ่องมีลองกับสืบกับสารจอมต่างหมู่ต่างจุ้มก้วยกาวาเจอเขาได้ก็เป็นลูกก้นเฮ็ดกินการโซนให้หน้าก้อยไหนคะอ๋อ เกี่ยวกับไปลองในเสก้นปื้นตีก็ใครปันฟังถึงปอแม่พี่น้องกูตีกูเว้งในค่ะเนาะว่ากาปานย่ำเหลวในมันอำเหมือนมือกูปอกที่ป่นมาเย้ากำนันแลสั่งสอนปันลูกล่างโตเจ้าเก่าให้ฟังนำน้ำลองกว่าลองไปเจ้าในว่าไหนคะอ๋อ อิงเนอลองในเสอยู่ตีตับคามายาห้าหนึ่งสามสืบส่งข่าวถึงตีเติ้งซึกโคลำไว้เสตาเตขึ้นปล่อยตัวก้นหนุ่มหาก่อนนั่นโหลไลลิกำยันตีผู้ก้อนเติ้งซึกโคลำลองว่ามีตั้งพิษไหนนั่นลงมากกวนจังได้ปล่อยตัวปันขึ้นไหนค่ะ ออค่ะข้อมูลในก็เลยปึงอิงออกมาที่ห้องการขับผู้โดยฮอกในค่ะนะ ลูกดีในเสียวและกำในก็เตอ่อนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยค่ะข่าวเงาลองติ้งยอบแทงก้อยหนังเก่าอันในได้ก็ได้เป็นตีตั้งปอดเว้งหลอกจอกในค่ะอ๋อ ซึ่งมันอ้างว่าซอกแขกในเสียวแลติ้งยอบก้นหนุ่มที่เว้งหลอกจอกว่าไหนซึ่งมันอ้างว่าซอกแขกในเสติ้งยอบก้นหนุ่มในเว้งหลอกจอกกว่าก้อนนึงไว้หลังเสียงกองแตกหิมวาน ป่างแพทย์ ในอ๋อ ปางตึ้งในค่ะเป็นเมื่อวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดข่าวยามกลางค่ำเจ็ดโมงปลาย ก้นเมืองลอกจอกลาดว่าและเป็นจุ้มซึกเก็ดแขก้นเมือง พี ที เอฟ และตั้งซึกมานเปิ้นยื้อกัน ไว้หลังเสปางตึก ปางตึกกึดหมอกแต่เลยว่าไว้หลังเสปางตึกขนมหมอกครึ่งจโมเจ้าในก้วยซึกมานเขาติ้งยับก้นหนุ่มตีปอกกาดเซตานว่าจังไหน พี่น้องจำใจก้นก็อันถงยาติ้งยอบนั่นลานในที่จุ่มขาพุทธฮอกว่า ไว้หลังเสเสียงกองเย็นกว่ายาวหมอกครึ่งจโมงจังไหนก้วยซึกมันมสามสิบก่อกว่าตีเฮิรนสี่ตูเฮงเขาเสียวและลาดว่าย้อนทัดเส้นสายหมายแขกเผื่อว่าเขาหันสีตูเฮงกอติ้งยับเอากว่ากำเหลียวโฟนมันสองเจ้าในกอเอากว่าป้าโมดในออ สีตูเฮงอันยาซึ่งมันติ้งยับกว่าในอายุมียี่สิบแปดปีเป็นก้นหนุ่มอันอยู่กึกกับปอเมที่เฮิรนก้วย เมื่อพ่อซึ่งมันแต่ยืดอาณาอำนาจนั่นยามเข้าป้าจอมปังในการใจสารคัดซึกมันอยู่ละลายก้ำในเสตา ไว้ในเตกออำไลเข้าป้าตรงหนึ่งจอมในการเมืองสังในครับ ซึ่งมันติ้งยอบมั่นใจกว่าต่อถึงเมื่อว่ากลางคำยังอำไปปล่อยปันขึ้นในออ เหมือนนั้นหนังเก่าค่ะในวงวางในที่เว้งตนที่กาดล่อยองโคยเจ้าในกอซึ่งมานเข้าซอกเต่าเฮิรนเย่ก้นเมืองเส ขึ้นติ่งยอบก้นหนุ่มมาทับกันนะคะในก็อยู่ที่ก้นตนที่ลานในหนังในในออ ข้อมูลอันในก็เลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวผู้ใดฮอกในค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยพ่อย่าเมื่อเหลียวในแต่ก็จึงหนังว่าค่ะเนาะก้นหวานก้นเมืองอยู่ที่ไรก็ ลองข่มลมได้แต่ก็มันไหลไม่ใจเต้ๆนี่นั่นค่ะเนาะ อยู่ที่เฮิรนก็ก็ยังเข้าซอกเตาตองถามใต้ถามเนื้อเห็นน่ะเนาะกำนั้นไรเพราะว่าเด็กกว่าตั้งนอกไหนก็ยิงแค่หลีฟังเต้ๆค่ะเนาะเพราะว่ากลางคำว่าสังว่าจังได๋แค่หลีฟังในค่ะเนาะ กำในเฮาค่ะแต่อ่อนพี่น้องค่ะมาด้วยเงาลายลองการเงินการต้องอีกนึงเนาะเงินในก็อโลตกว่าตกในค่ะนะ ตกให้ว่าเป็นครึ่งค่ะเนาะโคปากไหลห้าสิบลูกก่อนในค่ะว่า ซึ่งมันยึดอาณาวันเมืองมาเจ็ดเลือนไปในค่ะคันเงินแขปุ้งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโคปากไหลห้าสิบในค่ะเนาะ ซึ่งมันยึดอาณาวันเมืองมาข้าวตั้งเจ็ดเลือนไปในคันเงินแขอันซื้อขายตั้งแหลนลิ้นทุ่งเมาลูกตีสองปากเปียต่อหนึ่งหยวนนั่นค่ะนะย่ำเหลียวเป็นกว่าสามปากเปียปลายแลตุ้มยวนลองอยู่ลองกินก้นเมืองว่าจังไหน เมื่อวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะคันเงินแขอันซื้อขายกันที่เว้งหมู่เจเงินมาหนึ่งเหงและเงินแขสามหยวนปลายๆหนึ่งหยวนเงินแขและเงินมานสามปากสิบสองเปียเมื่อไปยึดอาณาก่อนวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมสองนั่นแต่ก็หนึ่งหยวนในแลกและอยู่สองปากปลายแปดเปียวันให้ออก ใจแรงค่ะเจ้าของห้านขายเครื่องก่อสร้างลาดในว่าอันคันเงินคืนได้ย้อนเปว่ายึดอาณาจึงเมืองก็เปิงนึง ก็เปิดตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ก็เปิงนึงในแลเมื่อไปยึดอาณานั่นค่ะลินปุนปุนในคณะ หนึ่งโถงในกาคันแต่มีหมอกหาเหงห้าปากตัวเหลียวในขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่ง เหงยาวในอ๋อ คันเล็กเจ้าในก็หนึ่งตันในลูกตีสี่เหงแปดปากหยวนนะขึ้นถึงแปด แปดเหง แปดเหงหยวนปลายยาวว่าในอ๋อโอ้โหขึ้นได้ขึ้นว่าค่ะเนาะสำบ่ใครเป็นเครื่องเอาค่ะนั่น คันข้าวสารข้าวกับข้าวฟางง่าเจ้าใน ก็ว่าเมืองแขอำซื้อแลคันอำป้อขึ้นลงในเสตาคันโถเลิงแลโคกวนต่างเจ้าได้ก็ปงคืนน้ำในอ๋อ เมื่อไปยึดอาณานั่นค่ะนะน้ำมันกินหนึ่งจ้อยในสี่เหงห้าปากเปียตัวเหลียวขึ้นถึงห้าเหงห้าปากเปียเกอวานหนึ่งจ้อยหนึ่งเหงห้าปากเปียตัวเหลียวขึ้นมาเป็นสองเหงเปีย โถเหลืองหนึ่งหนึ่งโถงอันมีสามสิบจ้อยนั่นลูกตีหกหมื่นห้าเหงเปียตัวเหลียวเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น เปียไหนค่ะ อิงเนอซึ่งมันยึดอาณาวันเมืองในสี จึงหนังตั้งแหลนลินเมืองใต้เมืองแขคันเงินมานตกลงหนึ่งครึ่งนั่นค่ะตั้งปอดแหลนดินใต้ไทยที่เว้งตายขี้เล็กแม่สายก็คันเงินไทยปรุงขึ้นนำค่ะอ๋อเมื่อไปยึดอาณานั่นนะเงินมา หนึ่งแสน ในแหลกไหลเงินไทยสองเหงสามปากวาดค่ะนะพ้องย่ามต่อเหลียวได้ก็ หนึ่งแสน เงินมาในแหลกไหลเงินไทยหมอกหนึ่งเหงห้าปากวาดก็ยาวในค่ะว่า อ๋อค่ะพี่น้องค่ะได้ก็เงาลายลองเงินลองต้องค่ะเนาะลองไปมักมีในคณะเป็นไว้จังไหนค่ะพ่อย่ามมือเหลียว ใน ในเมืองห่มตุ่มนั้นค่ะนะเนาะ ข้อมูลในก็เลยปึงอิงกับมาที่ห้องการข่าวผู้ใดฮอกในค่ะอ๋อ ยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะย้อนสู้ปันให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานและลอดเพกันกูก็เซก้ามในค่ะเนาะ